ยายได้นี่ โอ้ วันนี้มาสาย <laughs> ไก่ราศรีประโคนมาสาย มาดู ยายซ่อนปลา ออกจากบ้านไม่ได้ มาตามห้วย ไม่มีปลาใหญ่ โอ้ ได้ปลาน้อยๆ งั้นก็เอา ดีกว่าฉัน กินแต่กับอาหารทะเล กินข้าวแต่กับเกลือ <laughs> มีแต่อาหารทะเลกิน อาหารทะเลไม่ใช่ปลาหมึก แล้วก็เป็นเกลือ กินข้าวแต่กับอาหารทะเล โอ้ ปลาช่อนใหญ่นี่ ยาย มาสายจนไม่ใช่เที่ยง 60 แล้วนี่ มา มัวแต่ไปธุระอยู่บ้าน โอ้ มีปลิงด้วย ย่า โอ้ คือไม่ลองเอาไปผัดเผ็ดกินปลิง ปลิงทะเลคือกินได้ ปลิงนี่มันต้องกินได้แหละ ปลิงน้ำจืด <laughs> ไหน เราลองเปิดที่ได้หลายเท่าไหร่
อย่าเอาใส่กระติก
โอ้ ใส่กระติก
นี่ขึ้นจะลง ปลาขาวมันก็มีเอง แต่ว่าน้ำมันมากเลย มันจะเทะ มันมีเอง
น้ำมันเยอะ
น้ำมันเยอะ
ปลามันก็เลยวิ่ง มันวิ่งได้ไปทั่วเนาะ ที่มันตะลุกมันกว้าง เอาแยงมาลากเหรอวะ คือจะถูกเนาะ
แหม ที่เรามัน
อันนี้ใช่สวิง สวิงก็ซ่อน ซ่อน ซ่อน สวิงมันเล็กเนาะ มันไม่ได้หนาใหญ่ มันไม่กว้าง ถ้ามันกว้างมันก็ อันนี้บางครั้งก็ปลาไม่เข้า นะ ปลากด ปลากระแหยง ปลากด ด้วยกุ้ง กุ้งก็ตัวน้อยๆ เนาะ ถ้าได้กุ้งตัวใหญ่มันก็
ไอ้เราไอ้ตัวนี้มันกุ้งตัวใหญ่ แต่ว่า
เก็บเล็กผสมน้อย ได้ทีละ ได้ปลาซิวบ้าง กุ้งบ้าง โอ้ ยายได้ขยันได้ปลากระแหยง ปากปวดนะ ซ่อนสี่ห้าคน นี่ โอ้ นี่ได้หลายเด้นี่ ใส่กระติกน้ำแข็ง ใส่น้ำแข็งมากัน
กันเน่ากันเสีย
กันเน่า เพราะว่าปลาขาวมันตายง่าย
มันเห็นมีอะไรขาวจักตัว
นั่น ได้ปลาขาวอีก โอ้ มีหอยลายด้วย
หอยลายมีเด้
มีหอยลายด้วยเด้นี่ หอยลาย โอ้ ยายระวังนะ ปลากระแยง ปลาอะไรก็ โอ้ ปวด
มีแต่รอยงัวเนาะ รอยงัว
ได้ทีละสองสามตัว โอ้ ยายใส่ชุดแดงทั้งสอง <laughs> ใส่ชุดเหมือนกัน สีแดงสองคนเลย
สีแดงสองยายนะ
<laughs> สองยาย
โอ้ย มีอะไรดอกหลานเอ้ย
<laughs> หายาก
เนี่ย
คนหาทุกวันเนาะ
กินปลาเห็นอะไรนะ มันลงไปอยู่ลึกแล้ว ปลาอยู่
ลองลงไปตรงลึกนะ ยายลงไปตรงลึก
ลึกจะได้ปะ
ลึกเท่าไร <laughs> นั่นจะหนีพ้นอะไรนะ ทั้งห้าหกคนปะนี่ เอาให้น้ำนัวก็เตอะ
มันมีขา มันกิน ปลาอะไร ปลาขาว เอาโชว์เข้ามา
<laughs> ได้เบิ้งไม่ได้เบิ้ง <laughs> ส่วนอันนี้ก็ปลาขาวอีก โอ้ ได้ปลาขาว ได้กุ้ง กุ้งฝอยตัวน้อยๆ ถ้าได้ไม่เยอะก็กินไม่อิ่ม มีหอยลายด้วยเนาะ ยาย
ปลามันอยู่ในลึกนั่นแหละ
มันอยู่ในลึกนั่นแหละ
ไปพักเพชรไป
มีกุ้ง ปลาซิว ปลาขาว ปลากระแยง ปลากด น้ำจืด กุ้งฝอยตัวน้อยๆ
ลอยมากินอะไรกันนะ
ไม่รู้
ปลา เรามากินปลา
ปลากระปิง โอ้ เราเข้ามาหว่านแห
ปลา
คนหากินทุกวันเนาะยายมันจะเหลือเท่าไรตัวเยอะมันก็เหลือ
มันเหลือปลาสไลด์ตัวน่ะ
<laughs> ทำไมไม่หาครูมาวิทย์ <laughs> 4-5 คนก็วิทย์
เอาไอ้เครื่องมาสูบ
มาสูบ <laughs> แห่งกระเทินมันแห้งแล้วก็ให้แห้งให้หมด เหลืออยู่ ลุงเดียวนี่ อยู่หลุมเดียวนี่น้ำ แห้งหมดแล้ว
มันลึกสไลด์จะลงไม่ดี
คนปลูกแตงก็แตงเหี่ยว
เออ
โอ้
เออ
โอ้ ลึกเดียวยาย
นั่นแหละลงงมเลย ฮะ
อยู่ในนี่แหละปลาอยู่ในนี่แหละ
ลิงจะได้ขึ้นไปกอดคอนะลิง
<laughs> กลัวปลิงด้วย <laughs> เราเอาไปทอดกินที่นะปลิง
แม่ไอ้ลงไปลิงกอดคอกันก็เลย
โอ้ตั้งแต่เช้านี่ ไหนยายไปทางไหน ไปสนต้นทางไหน
นู้นสอนตรงนั้น
นู่นน่ะฟากนู่นน่ะ
นั่นตรงลงกันนะ
โอ้
สอนตรงนั้นแหละได้แต่ยายนอนคนเดียว ไปครึ่งหมอ
โอ้แล้วก็กลับ
เออ
โอ้นี่ก็ได้ตั้งหลายดีนี่โอ้นี่ ตั้งถุงนี่ โอ้ ใส่ถุงแยงได้ตั้งหลาย 4-5 คน ลุงมันใหญ่โพดเลย เอาปลาไม่ได้
ตัว มีปลาช่อนนี่จะไม่รู้ปลาตัวไหน
นี่สอนมาเป็นเดือนเลยนี่ <laughs> ตั้งแต่ก็
ตั้งแต่ก็ให้ลงไปนี่แหละ
ประกาศ ตั้งแต่ข้าประกาศโควิดนู่นนะ
ตั้งแต่ข้าประกาศให้ลงปลาไปนี่แหละ
อ๋อ
ตอนตั้งแต่นู่นแหละ
อ๋อเขาประกาศให้หากินได้
มันห้ามประกาศว่าให้ลงได้ระวังปริ๊ดวันไหนวันนั้นแหละ
<laughs> เลยลงตอนมาเป็นเดือนแล้ววะนี่เดือนกว่าเนาะ
เดือนกว่าแล้ว ลิงกระโดดแต่ปลาน่ะขาวหน่อยอีกหาย โอ้ยปุ๊บตรงนั้นมันถูกอะไร
ปกติน้ำมันไม่แห้ง แต่มันแห้งเร็วน้ำมันก็เลยแต่ก่อนเขาห่วงปลาพันปลาไว้แต่ว่า พอมันแห้งปลาไม่มีบ่อนอาศัยแล้ว เอาไว้ก็ตาย ก็เลยมาสอนกิน
หัวไม่ได้
หาเช้ากินค่ำ พอหาตอนค่ำก็ไปกินตอนเช้าโอ้
หาเช้ากินข้ามกินได้น้ำที่หน้ามดไม่ได้เอาน้ำแข็งมานะคะ
<laughs> ไม่ได้เอาน้ำแข็งใส่มา
หาเช้ากินข้ามกินไม่ได้แล้ว
<laughs> ขนาดหาตอนเช้าจะกินตอนค่ำยังหาจะไม่ได้กินเนี่ย มันหายาก
อันตะลุกนะเด็กกุ้งหลาย
เพราะห้วยมันแห้งทุกปีมันก็ไม่มี พันธุ์ปลาที่จะขยายพันธุ์อยู่ได้อาศัยอยู่ได้ มันก็ตายหมดทุกปีทุกปี ถ้ามันมีน้ำอยู่มันก็จะ ขยายพันธุ์ได้อันนี้ ห้วยมันแห้งหมด มันไม่มีปลาน้ำแห้งครับถ้ามีพันธุ์แบบอยู่ อย่างวัวได้มันก็ดีพันธุ์ปลา อยู่บนโคกได้ อยู่ได้แต่ปลาเค็ม
กูไม่ได้เมื่อกุ้งกินแล้วรวยหมด
<laughs> จ้ะ อ๋อยากก็ไม่ได้เอาน้ำแข็งมา
ก็ว่ากันนี่น่ะที่เอา
นู่น ได้ปลาขาวตั้งเยอะ
ได้ปลาขาวนี่แหละ
โอ้
ได้น้ำแข็งมา
ก็นี่น่ะกุ้งนี่ว่าจะเอาไป มกให้หลาน
โอ้ ตั้งแต่เช้ามันก็ ตายจน
เสียหมดเดนี่โน
ลงไปแล้ว
จ้ะ
เคยอยู่รอนี่
นี่น่ะกุ้งนี่ก็ได้ตัวเวลาเอ
โอ้ย
<laughs> จะกลับแล้ว
ง
จับแล้วเจ็บกับสน
จ้ะ <laughs> เหนื่อยแล้วสอนตั้งแต่เช้า
เนี่ยนายเจ็บกับสนเนาะ
อ่ะ
เอาไว้มันจะไม่ได้กินเลยฮะ
อ๋อปวดข้อ
มันจะไม่ได้กินซ้ำดิ
มันกินไม่ได้กินข้าวเลยกินแล้วรวยหมดเลย
น้ำกินเอาหมด
อืม โอ้โอ้นะ
กูไม่ได้ล้างเลยลืมมันดอก
ได้ทั้งถุง
โอ้จะล้างเอง
ไปล้างบ้านไปล้างบ้านเลย
ทำเอง น้ำตรงนี้แหละน้ำเยอะแยะ
ไอ้แหวนเอ้ยหอยสองตัว
ได้หอยก็มีหอยขม โอ้นี่ปลาหลายอย่างเนี่ยเนาะ โอ้มีปลาบูด้วยปลาช่อนน้อย
ปลาบู
แต่เท่านั้นแหละ
ปลากระดี ปลาซิวปลาขาว
เนี่ยมือก็ไม่เอากุ้งเนาะ
ปลากระแหยงโอ้ ยายกระแหยงนั่นเงี้ยงมันคมเลย
ผมกูได้ตัวหนึ่ง
โอ้
อุ้ยปากมือเจ็บหนัก
ปวด
ปวดคักเลย
ไอ้มือก็ได้แต่ปลา
ถูกไม่ได้เลยเดฉันปวด
เออ
ขามคืน
แต่ว่า
คืนหนึ่งเต็มๆเลย
ปลาดุกเคยปักกันติดดูก็ไม่ไปไหนดีไม่เจ็บ
จ้ะไม่แพ้
เจ็บแค่ครู่เดียวไม่แท้
จ้ะ
ดูว่าวันนี้ค่ำกินค่ำไม่ได้มันจะเน่า
<laughs>
ไม่ได้น้ำแข็งมาตะเข้า
นะ นี่อันนี้ไม่ได้เอาน้ำแข็งมาแกบอกว่าจะกลับบ้านแล้ว ปลามันจะเสีย ไว้นานก็เน่า
ไว้นานก็เน่าไม่ได้กิน
จากปลาสดที่เป็นปลาดิ
คนจะได้กินไว้กิน
อ้าวยายยังไม่กลับนี่
ครับ
ไปแหวนเลย
เอา
อันนั้นถ้ามีน้ำแข็ง
ยายแกก็จะกลับหมดแล้วผมก็กลับคือกัน
รับไป รับคือกันเอง
แกหยุด
รับคือกันเอง
เออได้พอเวลาก็เอาแล้ว
จ้า
หาทุกวัน
ได้พอเวลาหนึ่งก็
เออ
หา
พอเวลาหนึ่งก็อิ่มแล้วกินมากไม่ได้หรอกมันจะเบื่อ
จ้ะ <laughs> กินมากก็เบื่อ โอ้ ยายแกบอกโอ้ปวดแขนแล้วสอนตั้งแต่เช้า จนบ่ายแล้วยังไม่ กระแวงสวิงทั้งวันเลย
โอ้พูดเจ็บเอวหมดนะ
<laughs> ปวดเอวด้วย
ดูนะไอ้เรื่องนี้
เอากลับผมก็กลับ
เออมา โอ้ปวดเอวปวดเอว
ครับยังไงก็พบปะกันแค่นี้ผมก็กลับคือกันสวัสดีครับ
เออ